มาค่อยๆไป เดี๋ยวเราจะขี่รถไปเข้าเต็นท์แล้ว ค่อยๆไปช้าๆกับฟิล
No รักแล้ว ไม่รอใครแล้ว รอด้วยกับฟิวอย่าเพิ่งไปก่อน
อุ้ย จะถึงเต็นท์แล้ว
อีบ้า
เอาเข้าเต็นท์แล้ว เราจะกลับบ้านแล้ว
วันนี้
ไปแล้วรถเข้าไปรถเข้าไปเลย โอ้ เข้าได้ไหมครับ อ้าว เข้าเต็นท์แล้ว อ้าวกลับนั่งลงครับเราจะไปไหนกันครับนี่
ไปบ้าน
ฮะ ฮะ
ไปที่บ้าน
ไปที่บ้านนะครับบอกเต็นท์วิเศษเลยครับจะไปที่ไหน
ไปที่บ้าน
เรามาเล่นทุ่งนาเหนื่อยแล้วครับอยากกลับบ้านแล้วครับเต็นท์วิเศษ ช่วยหน่อยครับ
ไปเลย
เดี๋ยวปิด
ไป
ปิดปิดปิด ปิดลงเลยครับ
ไปบ้าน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 
ไหนไปไหนนะ เออ
ไปบ้านไปบ้านไปบ้าน
มันจะถึงยังอ่ะ เอ้ย เปิดออกมาดูนะเต็นท์วิเศษครับ ไปบ้านครับอ้าวออกมาเลยครับ อ้าว โอมถามมา <laughs> ไปไหนมา
ไปไหนมา
ไอ้กังฟูเอารถออกมาแล้ว กังฟูโอมถามไปไหนมาล่ะ
ไปทุ่งนามา
สนุกไหมไปเล่นทุ่งนาครับ
สนุก
ครับไปกับเต็นท์วิเศษครับ เอารถออกมาหมดยัง อ้าว อ้าวมาสวัสดีครับบอกเพื่อน bye bye เพื่อน
ครับบ๊ายบาย
ๆเดี๋ยว
เป็นพิเศษพาไปบ๊ายบาย
จะไป ครับ เต็นท์วิเศษพาไปทุกที่ครับ อยากไปไหนก็บอกเต็นท์วิเศษได้ครับ
ครับบ๊ายบายถ้าเราไม่ได้เข้าไป ถ้าเราไม่ได้เข้าแล้วเรามันจะไปเลยใช่ไหม
ฮะ
มันจะไปเลยใช่ไหม
มันต้องเข้าไปข้างในครับมันต้องเข้าไปข้างในครับ
ครับบ๊ายบาย
อืม